สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมา เสี้ยมหน่อไม้เนาะ เพื่อที่จะนำไปซุปหน่อไม้ ทำให้เขาเล็กลง เราจะถนัดใช้ไม้ เสียบลูกชิ้นใหญ่นะทุกคน พอ มันแข็งมากเลย มันแก่เนาะ แก่เหมือนคนเสี้ยมอะทุกคน <laughs> เดี๋ยว เรานึ่งข้าวเหนียวไว้นะคะ สาวน้อย ออเดอร์ข้าวเหนียว แล้วเราก็ต้มไข่ไว้ให้เขา4ใบเนาะ เราจะกินซุป หน่อไม้นะทุกคน ไม่ใส่น้ำปลาร้า ไม่ใส่น้ำปลา แบบเจเจอะ <laughs> เจเจอะ อาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็กินมาตั้งแต่วันเสาร์นะ เสาร์อาทิตย์ วันนี้วันพุธแล้ว เสาร์อาทิตย์จันทร์ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ 4วันแล้วนะ กะว่าจะกินอาทิตย์หนึ่ง บางทีกิน9วัน ที่กิน2อาทิตย์ทุกคน มันดีต่อสุขภาพตัวเองนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเลิกกินไปซะทีเดียวเนาะ เพราะว่า เรากินเนื้อหมูเยอะนะ แล้วทีนี้ ยังไงอะ มันบอกไม่ถูกอะ ทุกคนลองนะ กินเนื้อหมู แล้วก็ถ้าใครกินเนื้อสัตว์อยู่นะ เนื้อสัตว์อะไรก็ได้ แล้วก็ฟังบทสวดทำวัดเช้า ทุกเช้านะทุกคน มันจะทำให้ตัวเองแบบรู้สึกอึดอัด <laughs> คิดไปเองมั้ง อุปโลกคิดไปเองมั้ง รู้สึกอึดอัด รู้สึกแบบ ไม่อยากกินอ่ะ รู้สึกแบบไม่อยากกินอ่ะ ฉันไม่อยากกินเนื้อหมูแล้วอ่ะ ฉันไม่อยากกินอ่ะ ฉันไม่อยากกินเนื้อ ฉันอยากกินแต่ผัก อยากกินแต่มังสวิรัติอะไรประมาณนี้ อาจจะอุปโลกคิดไปเองมั้ง นะ แต่เรามีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะทุกคน เรามีความรู้สึกอย่างนั้นนะ ลองฟังบทสวด มนต์ทำวัดเช้านะ สัก เดือนหนึ่งนะ ของเรานี่ ฟังมา2เดือนจะ3เดือนแล้วนะ ลองดูนะคะ ถ้าใครเป็นชาวพุทธเนาะ เราเป็นแบบนั้นจริงๆทุกคน มีความรู้สึกแบบ ฉันไม่อยากกินเนื้อหมูแล้ว เรากินได้แต่เนื้อหมูนะ มีความแบบรู้สึกต้องเลิกกินต้องแบบต้องหยุดกินน่ะ นะ สามีน่ะบอกว่า เธออย่าไปกินมังสวิรัติเลยทีเดียวนะ ร่างกายเธออ่ะมันไม่ได้ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เพราะว่าเธอเป็นเลือดจาง เธอต้อง กินมังสวิรัติอ่ะ อาทิตย์หนึ่งต่อเดือน กินทุกก็คือกินมังสวิรัติทุกเดือน เดือนละอาทิตย์นะ สามีแนะนำแบบนี้เนาะ ถ้าเธอจะคลีน แกก็แนะนำเราแบบนี้ เราก็ good idea นะทุกคน เรามาอยู่อเมริกา จะ6 ปีแล้วนะ เดือนกันยาก็6 ปี ปีนี้ละ2020เอ้ย2024 เดือนกันยาก็6 ปี เราไม่ได้กินเจอยู่ปีหนึ่งนะ ปีที่ว่าลูกกินนมนะ เพราะว่าหมอสั่งห้าม แต่เราก็แอบนะ แอบไปกินมังสวิรัติอยู่4 วัน สามีบอกหมอว่าเมียฉันไปแอบกินมังสวิรัติหมอดุ เขากลัวเด็กขาดสารอาหาร หมอดุ เราก็เลยต้องกลับมากิน พวก โปรตีนให้ลูกนะ ทุกคนวันนี้เราจะมาทำน้ำย่านางจำเป็นนะคะ น้ำย่านางจำเป็นเป็นยังไงนะคะ ที่อเมริกาเนาะจะไม่มีใบย่านางเนาะ ถ้ามีขายก็น่าจะแพงฟิต ด้วยนะ แล้วทีเนี้ย สิ่งที่เราดัดแปลงได้ สิ่งที่เรานำมาทำแทนกันได้ก็คือ นี่ละจ้า คะน้าใบคะน้าเขียวๆเนี่ยผักเคลผักคะน้าเขียวๆเนี่ยละจ้านะนำมาแทนกันได้ มีประโยชน์ด้วย แล้วก็จะเป็นใบ หญ้าเอ็นอ่อนนะ ตัวนี้จะต้องไปที่สวนสาธารณะ ช่วงนี้มันจะไม่ออกนะ เพราะว่าหิมะมันตกนะคะ มันก็จะไปคุ้ยหายากหน่อยนะ ก็จะใช้ใบนี่แทนคะน้าแทนเขียวๆ เดี๋ยวเราจะมาหั่นให้เขาเป็นแบบ ท่อนๆละกันนะ เพื่อที่เราจะได้นำไปปั่นแล้วเราก็ผสมน้ำลงไปนะ ไม่เอากากเอาแต่น้ำ เพื่อนำไปต้มใส่กับ หน่อไม้เรา โอเค Calm down, okay, be careful, okay. เดี๋ยวเราก็จะแอดน้ำใส่ลงไป ใส่ไปทีละหน่อยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเครื่องมันพัง สามีอุตส่าห์ ถนอมเครื่องมาเป็นสิบสิบปี <laughs> เดี๋ยวเราจะ เติมน้ำลงไปนะ เครื่องปั่นนินจาดีมากเลยทุกคน อยากบอกว่าเครื่องปั่นนินจานี่ดีมากเลย ได้นานอยู่ได้นาน แล้วเราก็จะ แล้วก็ นี่เลย เผื่อทุกคนอยากเห็นเครื่องปั่น เดี๋ยวนะ แล้วเราก็จะแอดตัวที่เหลือลงไป ปั่น ให้หมด คั้นเอาแต่น้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไป เล็กน้อย เท่านี้เราก็ได้ น้ำปั่นสีเขียวแล้วนะคะ อันนี้เป็นเขียงที่เราเสี้ยนหน่อไม้นะ เนี่ยค่ะ เราก็ได้น้ำปั่นสีเขียวแล้วเราก็นำไปกรองนะ นี่ตะแกรงกรองของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะหาหม้อมากรองนะ เพื่อต้มหน่อไม้ นะคะ กรองจ้า เป็นน้ำสีเขียวอย่างนี้เลยนะคะ นี่แหละน้ำย่านางจำเป็น เป็นยังไงคะทุกคน อยู่ต่างแดนถ้ารู้จักดัดแปลงไม่มีอดนะจ๊ะ แล้วไม่ต้องเสียเงินเยอะด้วยซื้อใบยะนางจริงปะ นะ นี่เลยทุกคน เนี่ย น้ำเขียวๆอย่างนี้เลยจ้า แทนใบยะนางนะ
นี่ก็จะเป็นน้ำย่านางจำเป็นของเรานะคะ หรือน้ำคะน้านั่นละจ้า นะ สีเขียวๆ เดี๋ยวเราก็จะใส่หน่อไม้ที่เราเสี้ยน ลงไป เขียวไหมคะทุกคน เขียวไหม ไม่เขียวให้หยุมหัว นี่ละจ้า เดี๋ยวเราก็จะต้มเขาไปจนกว่า หน่อไม้เขาจะ นิ่มนะ ตอนนี้เขายังแบบว่ายังมีความเปรี้ยวที่เขาดองในถุงมานะคะ เพื่อไม่ให้เขาเสียเนาะ แล้วก็ เราจะต้มหน่อไม้ไปแล้วก็ชิมไปนะคะ จนว่าหน่อไม้อะจะมีรสจืดไม่ออกเปรี้ยวนะคะ นี่ค่ะ จะซุป หน่อไม้ในครกนะคะทุกคน ไอขึ้นเพียบเลย โอเค นี่นะ เราจะตำให้เขาบุบๆก่อนนะทุกคน ให้เขานิ่มๆบุบๆก่อนนะ หลังจากที่เราตำเขาพอบุบๆนะคะทุกคน เราก็จะใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีลงไปนะ ตัวหน่อไม้กับตัวน้ำย่านางของเราเนี่ย เราได้ปรุงรสชาติมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราได้ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใส่ผงนัว แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูด เราปรุงรสชาติมาแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่แต่น้ำมะนาว กับข้าวคั่วแล้วก็ผักชีเท่านั้นนะ พอเราใส่ข้าวคั่วใส่ผักชี แล้วเราก็จะตำเข้าไปให้บุบๆอีกนะคะ ให้เขาเข้ากับเนื้อหน่อไม้ค่ะ ถ้าใครอยากใส่พริกป่นก็ใส่นะคะ ใส่ลูกโดดก็ใส่นะ มาค่ะทุกคนซุปหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ ไม่ใส่น้ำปลาร้า มากินด้วยกันเด้อ กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ ข้าวเหนียวอร่อย สนใจก็มานะคะ มาเด้อ มากินด้วยกัน ใครสนใจมากินข้าวเหนียวด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ เตรียม ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์นะคะ